護廷十三隊六番隊隊長、朽木白哉だ。
โคตรเท่โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสุ่มสกินเบียคุยะนะครับผมสกินมูหลาดเบียคุยะนะครับผมนะเซนมงซากุระนั่นเองนะครับผมนะก็มาก็คูปองที่ผมเติมไปก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ปอง ดูซิว่าเราจะรอดไหมเราจะรุ่งก็จะร่วงไหมแต่ว่าวันนี้ก็จะมีเสี่ยเนมนะผมร่วมเป็นสักขีพยานกับเราด้วยนะครับผม ฮ่า
ครับผม
เอาเรื่องไปไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ผมเข้ากิจกรรมกันเลยครับคุณเนมไหนว่ากิจกรรมอยู่ไหนกิจกรรมอยู่ไหนนี่ไงล่ะไปแต่ว่าผมจะบอกนะว่าผมอะไปได้ซากุระมาหกดอกนะเว้ยเออผมได้ดอกซากุระมาหกดอกนะทุกคนผมว่าจะเก็บมันเอาไว้สุ่มแบบชั้นสุดท้ายอ่ะชั้นแรกๆก็ปล่อยมันไปก่อนนะแล้วคุณว่าช่องไหนก็
อ่าราคามันยังน้อยอยู่อะ
เออใช่ใช่คุณเอ้ยเดี๋ยวเราไปตรวจกิจกรรมสักหน่อยดีกว่าโอเคนี่นะนี่ก็คือราคาของมันทั้งหมดนะครับผมนะของกิจกรรมนี้นะคือแบบช่วงช่วงช่วงที่จะแพงที่สุดน่าจะเป็นด่านห้าและด่านหกนะครับผมนะด่านห้าหกโอเคไปแล้วก็ช่องไหนดีคุณเนมซ้ายขวา
ต้องเป็นขวาดิ
ขวาใช่ไหม
ใช่
อ่ะไปเฮ้ยเอ้ามันให้ใช้อ่ะว่ามันไม่ใช้วะยืนยันที่จะใช้เฮ้ยมันให้ใช้วะเนมเฮ้ยมันเกรียนเราอ่ะ
แต่ว่ามันบังคับเลยนี่หว่า
เออมันเกรียนเราอ่ะซ้ายอันเนี้ยนะเอาไปมันมันครับก็เอาโอเคไปเลยนะไปช่องแรกไปกันเลย
โอเคจัดไป
เอ้ยได้ว่ะช่องแรกผ่านไปว่ะเออสวยมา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 กิจกรรมไอ้ด่านแรกผ่านไปไหนดีวะไหนดีวะกลางไหมกลางไหมบนเสาไฟไหมยังไงดีวะ
ถ้าถ้าที่เดานะ
เออเออเออ
ปีควินซี่หมอนี่ใช่ไหม
ใช่
ควินซี่ไอหมอนี่น่าจะชอบอยู่บนเสาไฟ
อ้าวอยู่เสาไฟก็ตรงกลางดีครับโอ้ยเฮีย
ถูกต้อง เอาไอ้เฮียฮอลโลเฉย
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรดีในบ้านไหมในบ้านริมรั้วดิ
เย้บ้านไป
ในบ้านนะไปเออมันต้องแบบนี้ไปครับผมผ่านด่านขึ้นด่านสามเฮ้ยต้องเหลือดอกซากุระ
โจรุจิอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ทีเดียวได้เลยปะเอาทีเดียวได้เลยปะ
อาทิตย์เดียวได้เลยอ่ะ
ผมว่าผมผมว่าอยู่ผมว่าผมว่าอยู่แยกจากเขาอะข้างบนอะคุณคิดว่าไง
ก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าหน่วยรอบสังหารนะ
อะไรวะล่ะ
นี่คิดว่าอันที่สองอะแต่ลองอันบนก็ได้
อ่ะเหมือนกันฮะ โอ้ยเฮีย แม่งหลอกควายแบบอันที่สองเนาะ
อ่า
อันที่สองใช่ไหมจากจากทางซ้ายมาใช่ปะ
สอง ใช่จากซ้าย
ไป ไอ้เฮีย
เออเชี่ยไปด้วยกันเลยคู่เลย
โอ้ บนสะพานหรือในบนสะพานหรือในนั่น เดี๋ยวดอกเดียวแล้วไอ้เหี้ย
ไหน ข้างในวะ
ไปข้างในไป โอ้โห กูว่า
โอ้ยเฮียแดกเรียบ
อ้าวทำไมยังกดได้อยู่วะ อ๋อไม่ได้แล้วหักไปแล้ว
อะไร
หักไปแล้วได้ก็แย่แล้ว
อา อาอะไรเรนจิ
อินจิ กูว่าแม่งไม่ไม่ค่อยอยู่ตรงกลางแล้วกูรู้ว่าแม่งจะต้องอยู่ซ้ายอยู่ขวาแล้วมันหลอกแล้วเว้ยไอ้ที่ไอ้ที่มันเป็นแบบข้างบนอะไรเงี้ย
อย่า
เออ ว่าไงดี ผมให้คุณก่อนให้คุณก่อนยังไงก็ต้องเสียอยู่แล้วให้คุณก่อนให้คุณเลือกก่อน ว่าคุณแม่งกาดดวงดีอะ
ใช่เหรอนี่กากขวาสุดเลย
เดะ ซ้ายหรือขวาขวาสุดใช่ไหมขวาสุด
ขวาสุดอะ
ขวาสุดก็คือ จากที่ว่ายิงริมริมกำแพงใช่ไหม ความสูงความสูงระดับที่ความความสูงรองลงมาใช่ไหม
ใช่ สูงใช่
เอาไป อ้าว
อ้าว
นี่อะไรเนี่ย
เออร์เลอร์หกเก้าเก้าอะไรวะเนี่ย
เออ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยยังไงดี
อ่ะเรียบร้อยโดด
มันเดิมป่ะ
อ่ะเดิมเหมือนเดิมมั่นใจมั่นใจ
ไป อ้าว นั่นมัน error วะ
เฮ้ย กด ออกออกกิจกรรมเข้าใหม่ก่อนหรือเปล่า
เออไอ้เหี้ยกดตีนไอ้สัตว์
ถ้ากดเนี่ยได้เลย เกมมันแอบเล่นละเออ
เหรอ อ้าวเหรอ เอาสลับมาทางไหนอะทีเนี้ย
ไม่ไม่เป็นไรเรายังมั่นใจอันเดิมอยู่
ไป โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮียกีกี
โอ้กิกกี้ ไปครับตอนนี้คูปองเหลือหนึ่งพันแปดร้อยสองปองครับ ครับผมขอบ้างผมขอบ้าง มาใกล้ๆกันแล้วกัน โอ้ยเฮีย แย่ละ ไหนดีคุณ
อ่าตอนนี้มีสามอัน
แย่ละ
อันล่างสุดไป
เออไหนๆก็ลงมาขนาดนี้แล้วโอ้โห ไอ้เชี่ยอะไรอะเลือกฮีโร่อ๋อ ไหนดีวะเนม
น่าจะบนสุดแล้วแหละ
อ่ะไป เออสวยมันต้องอย่างนี้ดิวะโอ้โหชั้นนี้อะ ชั้นนี้ชั้นนี้เปิด
เคีย ลูเคียบนสุดเลย
เออชั้นนี้ไปผมสุดเลยไป เออไปผมสุดไม่ได้
ไอ้เฮียกีคี
กิกกี้ กิกกี้ไหนๆก็มาล่างสุดเลย โอ้กิกกี้มันมา ไหนดีวะ
อ่า ซ้ายสุด
อ่ะซ้ายสุด โอ้ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ใช่
ไหนดีวะ กลางปะ เฮ้ย กลางบนปะ
ซ้ายบนปะ
เออไป โอ้โหไม่ใช่วะ
เดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าชั้นนี้จะเหมาอ่ะ
งั้นน่าจะขวาล่าง
อ่ะขวาล่าง เออไอ้สัตว์นี่เหมาอย่างเงี้ยที่ถูกต้องโอ้โหนี่แหละชั้นนี้แหละ คือคือทีเดียวได้เลยปะ ทีเดียวได้เลยปะ
ทีเดียวได้เหรอ
เออ
บนสุดตรงกลางด้านขวา
บนสุดตรงกลางด้านด้านขวาใช่ไหม
ใช่
อ่ะ ไม่มา
โอ้โหเฮีย
ถ้าไม่มาก็ต้องล่างสุด ไม่มา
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 งั้นก็ต้องเป็น
ไม่มายังไงดี
ซ้ายสุดด้านบน
ไป ไอ้เชี่ยไม่ใช่
เออก็ยังไม่ใช่
กูไม่อยากเหมาว่ะ กูไม่อยากเหมาว่ะ
ขวาล่างเลย
อืม ขวาล่างใช่ไหม ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ว่ะเนม
กลางว่ะ กลางบน
มา ไอ้เหี้ยไม่ใช่
เฮ้ย
กูไม่อยากเมา อุ้ยยังได้อีกรอบหนึ่งปะ
เนี่ยตอนเนี้ยลังเลระหว่างขวาสุดกับซ้าย
ขวาสุดกับซ้ายสุด
อันล่าง ใช่ขวาสุดกับซ้าย
ไหนดีวะ
ขวาไปก่อนดิ
ขวาให้หมดเลยเนาะ ไป
ขวาขวาบนไป
เอาคูปองไม่พอไอ้เหี้ย
เยี่ย
คูปองไม่พอไอ้สัส อุ้ยชั้นนี้
โดนไปเท่าไหร่นะ
ฮะ
พันเจ็ด
ใช่ โอ้กอด ไปเดี๋ยวขอเวลาเติมคูปองหนึ่งครับผม มาครับผมมากันต่อครับผมตอนนี้คูปองเราก็ไปเติมมาที่เรียบร้อยผมเป็นแปดร้อยห้าสิบห้าปองนะครับผมนะ ก็ เท่าที่ผมคุยกับเพื่อนเนมแล้วนะผมว่าน่าจะเป็น สายสายสุดสายตรงกลาง
ขวาไม่ใช่เหรอ
เออขวาขวาตรงกลางขวาตรงกลางโอเคโอเคไป ไอ้เฮียไม่ใช่ กูไม่หมักเหมา เฮ้ยไหนดูดิท่า
เอาอันนั้นมาซ้ายไม่ใช่เหรอ
เออว่ะไอ้เฮีย ไอ้เนมขอโทษ
ตัวขวาไปกดซ้าย
ไอ้เฮียกูขอ โท
What the fuck
ษ เอ้ยแต่ยังได้อยู่ได้อยู่ยังได้อยู่
เฮ้ยอะไร เออได้อยู่
ยังได้อยู่ ไหนดีวะ
ได้ปะ เท่าไหร่อะ
ได้อยู่ได้อีกรอบนึงอ่ะ ก่อนจะไปเติมเพิ่ม
ขวาขวาบนขวาสุด
ขวาบนสุดจ้ะ ไป
อ่า
โอ้เรียบร้อยเลยไอ้เฮีย
เฮ้ย
ไปครับเพื่อนๆก็ไป ช่องสุดท้ายแล้ว มันมีอะไรต้องเสียแล้วไป โอเค โอเคครับผม โอเคเลยยีด้วย กูแคปไปแป๊บนึง โอ้ กดรับรางวัล นี่รับรางวัลขาดอันนี้อันนึงไม่เอาหรอกไอ้เหี้ย กูไม่เอาอีโมจิไอ้อิโกะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวคูปองทั้งหมดนะครับผมที่เสียนะครับเดี๋ยวจะ อ่าขึ้นไว้บนคลิปนะครับผมนะขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับผมนะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปรับของกันก่อน มาให้รับ นี
護廷じゅうさん隊ろく番隊隊長、朽木白哉だ。
่โอ้โห มาแล้วครับผมสกินเบียร์คุยะ โอ้โห แล้วก็ของอะไรบ้างวะเนี่ย โอเค โอเค แล้วกรอบรูป เดี๋ยวขอกลับไปดูกิจกรรมแป๊บนึง เออ ชั้นนี้เราไม่เหมา ชั้นนี้เราชั้นนี้เราไม่เหมา ชั้นนี้เหมา ชั้นนี้เหมา
ไปเหมาสองชั้น
เออ นี่ไม่เหมา
อันอื่นเหลือ อย่างละหนึ่งนะฮะ
ใช่ โอ้โห แต่อันเนี้ย
แล้วฉัน
แต่อันเนี้ย เต็มคาราเบล ไอ้จัด เต็มคาราเบล
คิดว่ามันอยู่แถวขวาแหละแต่ไม่คิดว่ามันขวาล่างอะ
เออ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปดูสกินกันหน่อยดีกว่าเรา เทวดา ชึบ ชึบ
情けなどかける必要はない。
นี่ทางมุสาย เฮ้ย ทางมุสายผิวอยู่ เนี่ย ใจเย็นดิ
刑に見切ることなどできぬ。
อือหือ คุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหม
桜の真の姿だ。集計、白帝拳。
นี่อุตส่าห์โชว์ที
通るべき道は一つ。
เฮ้ย แต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวคูปองเดี๋ยวจะขึ้นไว้ท้ายคลิปนะครับผมนะ
様子見をしている場合ではない。
โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม ฝากเพื่อนนะผมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม ไว้เจอกันครับ ไอ้
千本桜の真の姿だ。
ไอ้ ไอ้ ชื่ออะไรวะ ไอ้เทน
千本桜集計
นี่
定拳。
ไป โอเคครับผม ไว้เจอกันครับ